ค่ายแห่งการฟื้นฟู
คนอีสาน ของคนไทย และทั่วโลกฮาเลลูยา
อัศจรรย์ด้วยฤทธิเดชพระวจนะ
เมื่อเราอยู่เพื่อพระคริสต์นั้นหน้าที่เราต้องรับแทนพระองค์ เป็นผู้สำเร็จราชกิจแทนพระองค์ เราเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการที่จะนำคนมาหาพระเจ้า
คนมีปัญญาจะคิดอย่างพระเจ้า แต่ถ้าเกิดเราเองนั้นไม่ใช้ความคิดแบบพระเจ้า เราก็ขาดปัญญา อยู่เพื่อพระคริสต์ชีวิตมีปัญญา ทุกอย่างที่พระเจ้าให้คือทุนที่พระเจ้าให้กับเรา เพื่อลงทุนในอาณาจักรของพระเจ้า
แล้วก็บางครั้งนะครับคุณคิดว่าพระเจ้าจะให้คุณบางสิ่งบางอย่างผมก็อยากบอกคุณว่าเสียใจด้วย
Because God has already given you everything in Christ Jesus.
เพราะว่าฟังดีๆนะครับพระเจ้าได้ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่คุณหมดแล้วผ่านทางพระเยซูคริสต์ฮาเลลูยา
Hallelujah. Jesus is the author of faith.
พี่น้องที่รักพระเยซูต่างหากที่เป็นต้นตอความ เชื่อ
And He is inside of you.
แต่พระเยซูอยู่ในคุณไม่ใช่เหรอ
You have faith.
คุณมีความเชื่อ
Exercise your faith.
เพียงแต่คุณฝึกใช้ความเชื่อของคุณ
And see the miracle happen in your life.
แล้วคุณก็จะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
Hallelujah.
อัศจรรย์ด้วยความสดใหม่ของจิตวิญญาณ อัศจรรย์ ด้วยความรักผูกพัน
มาทุกค่ายเลยค่ะ ตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามา
อัศจรรย์แห่งความเข้าใจในความรักพระคริสต์
You are not just called for Konkan. You are not just called for Thailand. You are called for the nations of the whole world.
พี่น้องพระเจ้าไม่ได้เรียกคุณมาเพื่อขอนแก่นพระองค์ไม่เรียกคุณมาเพื่อประเทศไทยแต่พระองค์เรียกคุณให้ไปทั่วโลก
Can you say thank you, Jesus?
ให้เรา
เราพร้อมที่จะชนะตนเอง ตายต่อตัวเก่า เพื่อฤทธิเดชยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จะสำแดงในชีวิตของเรา เพื่อนำคนทั้งอีสาน ประเทศไทย จนสุดปลายแผ่นดินโลก รับพระพรยิ่งใหญ่ในองค์พระเยซูคริสต์
ความเชื่อ ด้วยความหวังประกาศเรื่องความรักพระเจ้าไปแม้สิ่งที่ต้องทำจะยากแค่ไหน หากเป็นแผนการพระองค์จะไป ทำด้วยสุดใจ เราจะคิดการใหญ่เพื่อยกพระนามพระ